สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับพานโทน เจ้าเก่าขาประจำครับ วันนี้มาในชุด ขึ้นต้น 40 เมตร ครับ แต่งชุดเต็มสูตรเลย <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันโคนต้นนะครับเพื่อนๆ สูงประมาณ 40 เมตรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตอกถอยก่อนนะ ขอตัวตอกถอยก่อนนะครับ เหนื่อยแล้ว <laughs> ตอกถอย30กว่าลูก โอ้ยกิ่งหนามทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหโหดจัดเลยอะ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นต่อเลย สรุปแล้วต้องเปลี่ยนชุดนะครับเพื่อนๆ ไม่ไหวครับหนามเกลียว เอาขึ้นไม่ไหว ทีแรกใส่ชุดมากาว่าจะใส่ชุดขึ้นตีดิบ ต้องเปลี่ยนแผนครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับเพื่อนๆ ไปกันนะครับ ไปต่อเลย ดูครับความสูง 40 เมตรนะ ให้ดูผมไปเรื่อยๆก่อน เหงื่อแตกเต็มตัวเลยครับเพื่อนๆ ต้นขนวนนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าต้นขนวน ครับเพื่อนๆดูเอาเถอะ <laughs> กว่าจะขึ้นไปได้แต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับเพื่อนๆต้องมานั่งเล็มน้ำอยู่ ครับเพื่อนๆดูนะ ความยากง่ายอ่ะ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับเพื่อนๆ มดก็มีครับ ผึ้งอยู่บนหัวเรานู่นแล้ว เป้าหมายอีกไม่ไกลครับ อีกประมาณ10 เมตรครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆสิ่งที่ไม่อยากเจอเราก็ได้เจอ นั่นคือมดส้มครับ ดูนะครับ ดูนะครับเพื่อน สวยไหมเอ่ย ครับ สวยไม่สวยได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆไม่มีที่จับถ่าย เอาละครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูได้แค่นี้แหละ ขอตัวตัดนะครับเรามาดูวิวทิวทัศน์กันข้างนอก นี่นะครับอันนี้ทางขึ้นหนองยาป้อง นี่ครับ อยู่กลางป่าเหมือนกัน อยู่ในหุบเขานะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับผ่านโทน เจ้าเก่า นี่นะครับภูเขายุงล่างนี่ ผึ้งก็บินแตกอยู่นี่ แต่ต้องขอตัวตัดก่อนนะครับ ไม่มีที่จับทายมา ที่จับทายมันไม่มี ที่วาง แค่นี้นะครับเพื่อนๆเพิ่งรู้สึกว่าจะเล่นผมบ้างแล้ว เจอกันข้างล่างนะครับเพื่อนๆเพิ่งลงมาจากต้นโดนประมาณสัก20 กว่าตัวได้กลางกระหลัง แล้วก็ข้อศอกครับส่วนมาก ที่นิ้วที่แขนไม่โดนที่หัวไม่โดน นะครับมาอัปเดตยังอยู่รอดยังมีชีวิตลงมานะ <laughs> ผ่านโทนครับผ่านโทน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน
สวยนะ
นี่นะครับ หลังอ่อน นะครับได้ประมาณสัก 2 โลครึ่งได้
3 โลโบ
ประมาณนะประมาณ
หนักเนาะ
อันนี้มาอัปเดตน้ำนะครับน้ำหวานปิดตาสวยครับเพื่อนๆ นี่ครับลงมาเละไปหน่อยนึง เดี๋ยวแบ่งครึ่งคนละครึ่งกับเจ้าของครับนี่เจ้าของเขานั่งอยู่นั่นเห็นไหม น้ำ ไม่ถือว่าเยอะน้ำออกสีนี้นะครับ
สีเข้มหรือว่าสีน้ำตาลอ่อน
เข้มนี่เริ่มเข้มแล้ว
อ๋อเริ่มเข้มแสดงว่าแก
เริ่มเข้มแล้วได้ดอกไม้สีส้มครับเพื่อน อ๋อเกสรก็น่าจะได้สักเกือบโล เกสรสวยๆเลยนะ
เกสรคืออะไร
ฮะ
ที่ว่า
เหล้า
เหล้า ของเหล้าเขาไปทำอะไรอ่ะ
บ้านเราเรียกเหล้า
อืม
เขาไปกินรักษาโรคความดันอะไรสารพัดนี่แหละแต่ว่าคนบ้านเราไม่กิน
เออใช่ใช่ มันขมอ่ะ
มันขม
ขมเป็นยา มันเป็นยาโกงที่ตัวนี้
ก็โลละ200เหมือนกันนะ
เออมันเป็นยาที่ตัวนี้
ขายได้โลละ200เหมือนกัน
เออ นั่นได้โหแล้วนั่นน่ะ
นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วนะ
กว่าใช่ไหม
หัวน้ำก็ ต้นมันสูง40 เมตรนะครับเพื่อนๆทีแรกผม จะใส่ชุดขึ้น ชุดผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วพอใส่ชุดขึ้นตอกถอยไปได้ครึ่งต้นปุ๊บ <laughs> ไปเจอน้ำครับต้องถอยครับเพื่อนๆลงมาถอดชุดข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปใหม่ไปตัวเปล่านี่นะครับเพื่อนๆ ลงมาร้อนแย่เลยคราวนี้
สวยนะ หนาเบิก
นะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ
โอ้ยสวยหน้าเบิ่ง
ครับเพื่อนหลังนี้ก็จะได้ น้ำหวานสีแปลกๆครับ สีอมแดงๆน้อยๆตามนี้เลยนะครับเพื่อน คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้2 ขวดฟ้าครับ